กดติดตาม กดกระดิ่ง ทั้งหมดเพื่อจะได้ไม่พลาดนะครับ
วันนี้เราไม่พูดถึงบุคคลคนหนึ่งไม่ได้ครับสำหรับแวดวงการเมืองซึ่งดูแล้วเนี่ย นะฮอตร้อนแรงไม่แพ้นะครับแกนนำกลุ่มผู้ชุมนุมเลยที่ตอนนี้เนี่ยนะฮะเดินทางไปรับทราบข้อกล่าวหาในมาตราหนึ่งหนึ่งสองไม่ว่าจะเป็นควินน้องไม้น้องรุ้ง อานนท์หรืออะไรพวกนี้เนี่ยก็ตั้งรับ นะครับ ข้อกล่าวหาในส่วนมาตราหนึ่งหนึ่งสองที่รัฐบาลพยายามที่จะป้อนให้ <laughs> พูดเหมือนป้อนข้าวเลยนะ แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ครับ วันนี้ข่าวมันร้อนแรงเหลือเกินมีบุคบุคคลบุคคลหนึ่งที่กระแสเนี่ยไม่แพ้น้องๆเขาเลยคือพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา มีหลายๆนะครับกลุ่มการเมืองมีหลายๆพรรคออกมา พาเหรดกันวิพากษ์วิจารณ์นะครับกับผลการตัดสิน พูดง่ายๆคือลุ้นผลการตัดสินของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาศาลรัฐธรรมนูญในตุลาการศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยจะตัดสินยังไงในวันที่สองนี้คล้ายๆว่าจะเป็นดาวเป็นดาราไปเลยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยนะฮะ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาได้ออกมาพูดนะครับในส่วนของในส่วนของบ้านพักหลวง นะครับ กับผู้สื่อข่าว เชิงว่าประประมาณว่าถ้าให้อยู่เนี่ยก็จะอยู่ถ้าไม่ให้อยู่ก็ไปก็แค่นั้นก็คือจบพลเอกประยุทธ์ไม่ได้แคร์อะไรอยู่แล้วเพราะวันนี้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชามาเหนือแผน มาเหนือเมฆ จริงๆแผนของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยนะ นะกลุ่มพวกเราไม่สามารถคาดเดาได้หรอก นะคุณดูนะครับคุณวิเคราะห์ตามผมนะ ถ้าตามกฎหมายรัฐธรรมนูญแล้วเนี่ยการพัดพักบ้านหลวงเนี่ยยังไงพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาก็หลุดจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีอยู่แล้ว แต่วันนี้ นะครับแม้กระทั่งวันล่าสุดที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาออกมาแถลงข่าวก็ได้มีนักข่าวเนี่ยแซะนะแซะเล็กแซะน้อยแซะโน่นแซะนี่แล้วก็ประหลอประหลอไปถึงเรื่องของบ้านพักหลวงพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาจะบอกว่าพูดโดยไม่เก็บอาการหรือเก็บอาการหรือไม่ต้องมีอาการให้เก็บ แต่อย่างใดก็สามารถตีความหมายไปได้หลายทางเลย แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ นะวันที่สองเนี่ยก็ ระยะเวลามันเหลือแค่สองวัน แต่ นะครับไม่เห็นการเปลี่ยนแปลงแต่อย่างใดของพรรคร่วมรัฐบาลไม่มีข่าวคลื่นใต้น้ำมาว่าจะต้องมีการปรับเปลี่ยนอะไรหรือจะต้องมีแผนอะไรรองรับเกี่ยวกับ การ อ่านคำพิพากษาของศาลตุลาการรัฐธรรมนูญในในวันที่สองนี้เลยพูดง่ายๆไม่มีแรงกระเพื่อมจาก รัฐบาลเลย ไม่มีการปรับเปลี่ยนไม่มีข่าวอะไรทั้งหลายทั้งปวงยกเว้นพี่เต้เรา <laughs> พี่เต้ศูนย์ศูนย์เจ็ด พี่เต้ศูนย์ศูนย์เจ็ดกระเด็นออกมาจากพรรคร่วมรัฐบาล โอ้พี่น้อง คือไม่รู้จะพูดยังไงนะของพี่เต้ศูนย์ศูนย์เจ็ดนะเอ่อคุณศิระก็ออกมาบอกว่าเนี่ย ไม่รู้ว่า ออกมาเองหรือเขาไล่ออกมา เออ <laughs> เขาไล่ออกมาหรือเปล่านี่ต้องไปสืบค้นข้อมูลกันอีกทีนะเดี๋ยวเดี๋ยวสักครู่นะเดี๋ยวสักครู่ก็ต้องไป ดูข่าวดูคราวอีกว่านะครับเช็คจากพรรคร่วมรัฐบาล แล้วก็ฝั่งทางรัฐบาลเองเนี่ยว่าจริงๆแล้วเนี่ยคุณเต้เนี่ยเขาโดนไล่ออกเชิญออกหรือออกมาเองนะครับหรือออกมาเองเข้ามาแล้วก็อย่าเฉยนะฮะแชร์กันยาวๆเลยนะ เดี๋ยวผมจะพยายามหาข่าวก่อน พูดง่ายๆคือโอ้โหวิวาทะนี้ไม่มีวันจบไม่มีวันสิ้นกันจริงๆนะฮะสำหรับของคุณเต้เองเนี่ยแรงกระเพื่อมของทางฝั่งรัฐบาลก็มีแต่คุณเต้อย่างเดียวละครับมีแต่คุณเต้อย่างเดียวจริงๆ <laughs> ก็ไม่รู้จะพูดยังไง คุณศิระนี่ก็แสบนะ เอากล้วยไปตั้งสามหวีเอาเข้าไปที่สภาและบอกว่าเอามาฝากเพื่อนนั่นดูนั่น ดูเขาแกล้งกันการหยอกเย้าเซากระแสของศิระเจนจาคะกับมงคลกิจนี่เขาดูน่ารักเนาะ <laughs> นะฮะแรงกระเพื่อมก่อนวันที่สองก็มีแค่เต้มงคลกิจแค่นั้นเองที่ ชาวโซเชียลก็ต่างวิพากษ์วิจารณ์กันว่าเออไปแล้วก็กลับ กลับแล้วก็ไปไปแล้วก็กลับทำไมเป็นอย่างนี้พี่เต้เกิดอะไรขึ้นกับพี่เต้อะไรเงี้ยก็ตีความหมายไปต่างๆนานาบางคนก็ว่าคุณเต้มงคลกิจไปกินกล้วยพอกล้วยหมดอ่ะก็ออกก็ ตั้งแง่ตั้งงอนรัฐบาลสร้างราคาตีน้ำให้กับเพื่อมสร้างราคาให้กับตัวเองเพื่อที่จะให้อะไรนะประวิตรวงษ์สุวรรณไปง้ออีกทีเอ้าสุดท้ายประวิตรวงษ์สุวรรณออกมาพูดว่าเฮ้ยตอนมาเนี่ยก็ไม่ได้เชิญนะ มาเองนะเพราะฉะนั้นตอนไปเนี่ยมันก็ไม่มีความหมายอะไรกับเฮียอยู่แล้ว <laughs> พูดง่ายๆตามภาษานักเลงว่าหน้าแตก นะก็ทำอะไรเขาก็หยอกล้อขำๆกันน่ารักดีนะ ฝั่งรัฐบาลเนี่ยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมจะมาวิเคราะห์ว่าเอ้ย ก่อนวันที่สองเนี่ยถ้ามีทีท่าว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาจะเพลี่ยงพล้ำแล้วเนี่ยนะมันก็ต้องมีแรงกระเพื่อมจากพรรคร่วมรัฐบาลรวมทั้งหนูอนุทินเนี่ยตอนนี้เงียบมากเลยนะไม่รู้ไปอยู่ดูไหน <laughs> คุณหนูอนุทินก็เงียบพรรคประชาธิปัตย์นะก็เงียบคุณเห็นไหม จุลินทร์ลักษณะวิสิทธิ์ก็ไม่โผล่ออกมาเลยช่วงนี้ แม้กระทั่งนะธรรมนัสเนี่ยที่เป็นตัวตั้งตัวตีว่าเป็นพ่อบ้านลักษณะเป็นพ่อบ้านของพลเอกของ พลังประชารัฐนะที่มีหน้าที่ไปช่วยคนนู้นคนนี้หาเสียงอบจอะไรพวกนี้ตอนนี้คือเขาห้ามนักการเมืองไปช่วยหาเสียงก็เงียบไปเหมือนกันครับเงียบหมดเลยตอนนี้เงียบหมดเลย ไอ้เงียบเนี่ยมันมีอยู่สองอย่างคือเงียบแล้วซุ่มนะซุ่มตั้งรับนะว่าจะตั้งตั้งรับเหตุการณ์วันที่สองเนี่ยยังไง นะหรือลุ้น ว่าถ้าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาหลุดจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีกูจะหลุดไปด้วยไหม <laughs> จะมีการปรับครม.ใหม่ไหมแล้วเราจะอยู่ส่วนไหนของของรัฐบาล เออนั่นแหละแรงกระเพื่อมก็มีคุณโตคุณเต้มงคลกิจอ่ะเดี๋ยวถึงยังไงก็พูดมาถึงคุณเต้แล้วเอาเอาเอาสักนิดนึงนะอืมคุณเต้ก็เจอคุณปรินาเนี่ยกัดก็ไปเต็มเต็มเหมือนกันจากตอนแรกเนี่ยนะฮะเจอคุณอะไรนะศิระเจนจาคะก็แจกกล้วยไปบอกว่ากลัวเพื่อนหิวเดี๋ยวเพื่อนย้ายพรรคไปแล้วเนี่ยจะไม่มีอะไรกินก็เลยกล้วยมาฝากคุณปรินาก็ไม่รอช้านะฮะ เข้าผสมโรงเหมือนกันนี่วันนี้เอาข่าวมาฝากนะแล้วก็วิเคราะห์การเมืองกันว่าก่อนวันที่สองเนี่ยทีท่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชายังไงดูแล้วเนี่ยฮะอ่ะคุณปรินาก็ออกมาเลยว่าเนี่ยเมื่อเต้มงคลกิจบังอาจสวนพลเอกประยุทธ์เอ้ยพลเอกประวิตรประเด็น นะตอนมาก็มาเองหมายถึงเต้นะตอนมาก็มาเองตอนไปก็ไปเองสิไม่มีใครบอกให้ไปไม่มีใครบอกให้มาและตอนมาเนี่ยไม่มีใครเชิญเอาพูดได้ง่ายๆ ตอนไป ก็นะก็ไม่รู้ว่าเขาไล่หรือเปล่าหรือออกไปเอง สวัสดีทุกคนนะเข้ามาแล้วก็ แชร์กันไปหน่อยนะเออสสปรินาก็บอกว่า เมื่อเต้มงคลกิจบังอาจสวนพลเอกประวิตรประเด็นตอนมาก็มาเองว่ามาเพื่อประชาชน ไม่อยากให้เกิดการยุบสภาตอนแรกเนี่ยนะก็เลยเข้ามาร่วมรัฐบาล โหวตแพ้ฝ่ายค้านเอ่อเป็นรัฐบาลเสียงปิ่มน้ำไม่เอาเพราะฉะนั้นเต้จะต้องเข้ามาช่วยไม่ให้เสียงปิ่มน้ำและมีเหตุการณ์สภาล่มอยู่บ่อยครั้งเนี่ยโอ้ยตรงนี้เนี่ยไม่อยากให้เกิดเต้ก็เลยต้องจำเป็นต้อง เขาเรียกปลดล็อกประเทศไทยต้องเข้ามาร่วมกับฝั่งรัฐบาลอันนี้ตามความหมายของคุณปรินานะ และปรินาก็บอกว่าต้องชี้แจงให้มันชัดๆเลยว่า เหตุการณ์สภาล่มเนี่ยของสสเนี่ยมันเกิดจากนะสสสที่ไม่มีความรับผิดชอบ เวลามีประชุมนะก็ชอบออกไปข้างนอกนะก็แซะไปถึงหัวหน้าพรรคเพื่อไทยนายสมพงษ์อมรวิวัฒน์ที่กระโดดขึ้นเอ่อเรือเมื่อตอนประชุมสภาวันที่สิบเจ็ดนั่นนั่นนั่นว่าเนี่ยดูสิขนาดหัวหน้าพรรคเพื่อไทยยังกระโดดขึ้นเรือเลยยังอยู่ไม่ ครบตอนเขาประชุมเสร็จเลยนะก็กระโดดกลับบ้านก่อนอ้างว่ามีธุระเออแซะไปถึงหัวหน้าพรรคเพื่อไทยด้วย นะคือวันนี้เนี่ยใครทำชั่วใครทำเลวใครทำดียังไงประชาชนเห็นหมดแล้วครับกล้องมันมีเยอะผมบอกแล้วไงนะ นะตอนสภาล่มไม่ได้เพิ่งเกิดขึ้นในสมัยนี้นี่คุณปรินาก็บอกว่ารัฐบาลปัจจุบันเนี่ยนะแต่เกิดขึ้นมายาวนานแล้วแสนนานเหลือเกินและจนถึงปัจจุบันเป็นเรื่องจิตใต้สำนึกของแต่ละคนของสสแต่ละตัว อ่าส่วนการอ้างว่าจะมาเพื่อประชาชนสังคมก็รู้ว่าคุณเต้เนี่ยมาเพื่ออะไร <laughs> โอ้ย หยอกเย้าเซากระแสกันน่ารักดีนะ <laughs> อดีตพรรคร่วมรัฐบาลกันเนี่ยว่าคุณเต้เนี่ยมาเพื่ออะไรมาเพื่อประชาชนหรือมาเพื่อขอกล้วยอันนี้อันนี้คือในในเอ่อเฟซของคุณปรินานะเออนะ นะผมก็ follow เขาอยู่ แล้วเรื่องว่าเป็นห่วงรัฐบาลเนี่ยกลัวว่าจะโหวตแพ้และจนยุบสภาขอบอกตามตรงว่าให้ห่วงตัวเองก่อนเถอะคุณเต้ <laughs> นี่ คุณปรินาก็บอกอย่างนั้นหาที่ยืนของตัวเองให้ได้ก่อนไหมวันนี้เนี่ยฝ่ายค้านเนี่ยเขาไม่เอาคุณรัฐบาลก็ไม่สนใจ อยู่ตรงไหนก็มีแต่คนรังเกียจไม่มีใครเอาจนต้องกลายเป็นฝ่ายค้านอิสระแต่เป็นอิสระคล้ายๆคนไม่มีจุดยืนอืมสุดท้ายไม่พ้นต้องเปลี่ยนสมญานามว่าเต้พระรามเจ็ดเป็นเต้ตีสองหน้าโบราณว่านกสองหัวคบไม่ได้ จึงสุดท้ายไม่มีใครคบเอา คุณปรินาก็ฝากทิ้งท้ายไป นะส่งถึงคุณเต้คืออันนี้คือความเคลื่อนไหวก่อนวันที่สอง ไอ้ที่ผมอ่านในกรณีนี้เอามาให้ฟังเนี่ยความเคลื่อนไหวก่อนวันที่สองแต่สำคัญที่สุดครับพี่น้อง สำคัญที่สุดเลยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยมาเหนือเมฆตอนนี้แทบไม่เห็นหัวของกลุ่มผู้ชุมนุมเลยนะ อ้าวคุณจะประท้วงคุณประท้วงไป เพราะอำนาจทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ในมือพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาแม้กระทั่งวันนี้ศาลรัฐธรรมนูญทุกๆศาลละนะไม่กลัวครับ ไม่คิดจะกลัวเพราะว่าตัวเองนะ ประมาณการประมาณแรงประมาณความเชื่อมั่นตัวเองนะเหนือสิ่งอื่นได้อยู่แล้วเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ย พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาบริสุทธิ์ใจทุกสิ่งทุกอย่างไม่มีสามารถไม่มีใครทำพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาได้ คล้ายๆว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาจะคิดว่าคนดีอย่างพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้ตกไฟกี่ครั้งก็ไม่ไหม้ อืมนะ เชื่อมั่นเหลือเกินเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ย เอากันง่ายๆพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาประเมินม็อบสถานการณ์ม็อบตั้งแต่มีการประท้วงตั้งแต่ปีสี่เก้า ห้าเอ็ด ห้าสอง ห้าสาม ห้าเจ็ดมา ม็อบปีหกสามเนี่ยนะครับ นะฮะไม่น่ากลัว สู้ม็อบที่ผ่านมาไม่ได้เลย เป็นไงล่ะครับ นี่คือการประเมินเพราะดูจากสีหน้าค่าตาดูจากท่าทีของพลเอกประยุทธ์เอาพูดกันง่ายๆเถอะนะครับไม่ระคายเคืองผิวเลย <laughs> ไม่ระคายเคืองตุ้มแต่อย่างใด เพราะอะไรล่ะครับ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาไม่คิดจะกลัวเลยแล้วก็ประเมินสถานการณ์เพราะคุณอย่าลืมว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาผ่านม็อบมาพร้อมๆพวกเราตั้งแต่ปีสี่เก้า สมัยสนธิบุญยรัตกลินถูกไหมยึดอำนาจ แล้วมาปีห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าสามพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาอยู่ในสถานการณ์ตลอดตัวเองเนี่ยมีความเขาเรียกว่าอ่าถ้าเป็นคนมีวิชาอาคมเนี่ยเขาเรียกว่าตัวเองเนี่ยขมังเวท ไอ้ม็อบเนี่ยโอ้โห children children เด็กๆมามินนี่มาอย่างนี้นะไม่ต้องมีม็อบมินเนี่ยนมาชนก็ได้ไม่คารนามือพลเอกประยุทธ์นะลูกตีมึนของพลเอกประวิตรเนี่ยฆ่าตายหมด แล้วคุณเชื่อไหมเล่า ว่าแม้กระทั่งวันที่สองเนี่ยต่อให้ประชาคมโลกเขาบอกว่าผิดเนี่ยนะ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาก็ถูกอยู่คนเดียวทุกสิ่งทุกอย่างคือจบ มิหนำซ้ำผมพูดตรงนี้เลยนะครับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะคาดเดาคาดคะเนศึกครั้งนี้เนี่ย วินมาโดยตลอดครับไม่มีสะทกสะท้านได้บอกว่าเครียดหน้าดำหน้าแดง นอนไม่หลับ วันนี้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเครียดจริงๆแล้วไม่เครียดแต่อย่างใดเลยครับ ไม่มีใครกดดันพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาได้ ไม่มีใคร กดดันประวิตรวงษ์สุวรรณได้ยังคงกินข้าวอิ่ม นอนหลับเต็มอิ่มสบายสบายเบิร์ดเบิร์ดฮะเบิร์ดเบิร์ด เหตุผลมันมีอยู่อย่างเดียวเลยฮะ คือหนึ่ง ม็อบไม่สามารถทำอะไรพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาได้อยู่แล้วเพราะมีกฎบ้านกฎเมืองและมีอำนาจอยู่ในมือสำหรับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชามีคาถาวิเศษเสกไปมึงอ่ะมึงเกินอ่ะมึงแหลมมาใช่ไหมโดนคดีมึงแหลมมาใช่ไหมหนึ่งหนึ่งหกไม่พอใช่ไหมเอาหนึ่งหนึ่งสองไปหนึ่งหนึ่งสองมาเนี่ยไม่พอใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวว่ากันโดนทีละรายสองรายพลเอกประยุทธ์ถือว่าวันนี้เด็กไม่ได้เล่นพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา แต่เด็กดันไปเล่นสถาบันอันนี้คืออันนี้เราต้องพูดตรงไปตรงมานะเพราะฉะนั้นวันนี้ แม้กระทั่งประชาชนทั่วประเทศก็บอกว่าเป้าของเด็กเนี่ยไม่ใช่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาแล้วมันเป็นอีกเป้าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาก็เลยโล่งใจเฮ้ยแม่งกูไม่โดนแล้วนะ พ้นทางปืนแล้วไม่มี pressure อะไรทั้งสิ้นเลยพลเอกประยุทธ์ลอยเหนือลอยเหนือปัญหาทุกอย่างวันนี้ เพราะเป้าเนี่ย ต้องยอมรับว่าเฮ้ย พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นเป้ารองแล้วนะไม่ใช่เป้าหลัก ทีนี้เนี่ยผมกำลังจะพูดว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาก็เหลิง ได้ใจ เอาเพราะตัวเองไม่ใช่ตัวหลักแล้วนี่ที่เด็กจะเล่นอ่าตอนแรกก็เด็กเหมือนจะเล่นพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาฮุบซ้ายฮุบขวาฮุบหน้าฮุบหลังแต่วันนี้เด็กเนี่ยเขามองว่าเฮ้ยมันต้องแก้ที่ต้นตอ เพราะไม่ได้ต้นตอแล้วอะไรดูแล้วจะไม่สำเร็จ ถูกไหมแต่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาไม่ได้คิดเหมือนเราอะสิพี่น้อง <laughs> มันพูดว่าเอ้ยวันนี้เด็กเปลี่ยนเป้าแล้วพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาก็โล่งเพราะมีอะไรเนี่ยกูจะใช้กฎหมายบังคับกับมึงอย่างเดียวเลยวันนี้เนี่ยกูไม่ใช่เป้าหลักแล้วโอ้ ตีกันเชียงนะฮะตีกันเชียงในสระว่ายน้ำที่บ้านเนี่ยนะตีกันเชียงสบายเลยเบิดเบิดฮะ วันนี้จันจันโอชาเนี่ยประยุทธ์จันโอชาก็เลยไม่มี pressure อะไรแล้ว เล่นไปเลยเล่นให้หนักไปเลยคืออันอันนี้คือผมสวมวิญญาณประยุทธ์นะ เด็กๆเล่นให้หนักไปเลยนะ ตู่บอกตู่รักสถาบันจริงๆแล้วตู่ยุยงเล่นเล่นให้หนักแล้วเดี๋ยวตู่จะจัดให้งามๆนะสักยกสองยกสำหรับพวกคุณเนี่ยคดีมาตราไหนว่าไปเลยเพราะตอนนี้ตู่ไม่ใช่ตัวละครหลักแล้วตู่เป็นพระรองแล้ว คุณก็เลยเห็นคุณจะสังเกตได้หลังๆที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาออกมาแถลงข่าว ไม่มีความกดดันแต่อย่างใดนะครับ คุณดูเกมนี้ดีๆนะคนเรามันคิดไม่เหมือนกัน เด็กๆเนี่ยคิดว่าเรา แก้ที่ต้นตอเพราะฉะนั้นเด็กพยายามตีกระเซ้าเย้าแหย่ พุ่งเป้าไปที่ต้นตอเพื่อที่จะกำจัดพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาแต่ในทางของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาก็บอกว่าตอนนี้งูเนี่ยเนี่ยที่คล้องคอพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยมันพ้นไปแล้ว พ้นไปแล้ว มันกลับกลายทำให้พลเอกประยุทธ์รู้สึกว่าโล่งโอ้ยหายใจสะดวก กูหายใจคล่องแล้วคราวนี้เป้าหลักไม่ใช่กูแล้วกูไม่ใช่เป็นพระเอกแล้วกูเป็นพระรองแล้วนะ คนมันคิดอย่างนี้พี่น้อง ฝากถึงเด็กๆด้วยฝากถึง ผู้ประท้วงที่ผมเองก็อยู่ในกลุ่มประท้วงนะไปคอยไปสังเกตการแต่จริงๆพลเอกประยุทธ์คิดอย่างนี้จริงๆครับพี่น้อง นะเราต้องเอาความจริงกันมาพูดเลยพลเอกประยุทธ์เหมือนกับยกภูเขาออกจากอกหลังๆผมพยายามวิเคราะห์สีหน้าอาการท่าทางของพลเอกประยุทธ์ไม่มีความกดดันแต่อย่างใดไม่เหมือนแรกๆนะที่น้องๆออกมาพลเอกประยุทธ์ต้องลาออกพลเอกประยุทธ์ต้องลาออกต้องรัฐยุบสภาต้องแก้ไขรัฐธรรมนูญตอนแรกเนี่ยเนี่ยมาพุ่งเป้าอย่างเงี้ยพลเอกประยุทธ์หน้าดำไปซีก <laughs> เดินไปไหนเวลาให้สัมภาษณ์นะแรกๆเลย ถ้าคุณดูคุณเป็นคนช่างสังเกตอากัปกิริยาของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาสังเกตไม่ยากครับ สังเกตง่ายๆมาก แล้วตอนช่วงที่เด็กๆออกมาเนี่ยซัดพลเอกประยุทธ์เต็มซะเต็มเหนียวเต็มเกียร์เนี่ยพลเอกประยุทธ์เนี่ยตั้งตัวไม่ติด คุณเชื่อไหมสีหน้าตอนนั้นเนี่ยดำไปซีกหนึ่งจริงๆถ้าดูกันดีๆสังเกตจากการแถลงข่าวแล้วคุณ แต่พอหลังๆพอ คือคือเราเข้าใจว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันต้องแก้ที่ต้นตอใช่ไหมแต่การที่แก้ไปต้นตอเนี่ยทำให้พลเอกประยุทธ์เนี่ยลอยตัวเหนือปัญหาเพราะคิดว่าตัวเองไม่ใช่เป้าหลักพอหลังๆพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาออกมาแถลงข่าวเนี่ยนะหลังๆเริ่มยิ้มเริ่มมีมาด ผู้นำต่างประเทศเข้ามาเหมือนมาดผู้นำสหรัฐอเมริกามั่งแหละเหมือนโน่นเหมือนนี่มั่งแหละตอนหลังเนี่ย จะทำอะไรทำไม่เป็นไร ผมก็รถกฎหมายเชื่อกฎหมายพูดอย่างเงี้ยตลอด แล้วสีหน้าเนี่ยเปลี่ยนนะแม้กระทั่งล่าสุดเนี่ยคุณ